เอาจริงๆเด้อ จี พี เอส อันนี้ที่ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเฮ็ดไว้เนาะปกติฉันสิบ่ค่อยเบิ่งได้หญิงแต่ว่าเวลามันขับรถหรือว่าเวลาเดินทางจังซี้ฉันสิเบิ่งตลอดเลยเด้เพราะว่าหยังติคนเป็นเมียก็เป็นห่วงนั่นล่ะบ่แม่นหยังดอกก็มีหลายคนถามว่าแอปนี้เฮ็ดจังใดก็อยู่ใน iPhone ค่ะต้องเป็น iPhone กับ iPhone เท่านั้นก็ชื่อว่าแอปเขียวๆนั่นล่ะค้นหาฉันส่วนรายละเอียดต่างๆเฮ็ดแบบใดจังใดฉันบ่รู้ค่ะเพราะว่าไอ้ก้อนแก้วก้อนคำเป็นผู้เฮ็ดมันเสร็จไปแหม <laughs> โตตุ้นมื้อนี้ก็ล่าเริงคือเก่าคันเอานอนไว้จังซี่นะหญิงก็เล่นอ้อแออ้อแอแบบนี้ล่ะแต่ว่าเล่นได้ประมาณ สี่ห้า นาทีก็พอให้แม่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้จังซี่นะเพราะว่าก็มีลูกเพจหลายคนถามเข้ามาว่าเอื้อยตอนนี้ดินแดนเศร้าไห้ไปเศร้าแล้วจ้าเศร้าแบบว่าเศร้ายากแล้วบอกเลยว่าดีขึ้นเก่าๆแห้งเนี่ยไห้สามเดือนมีอยู่จริงแต่ว่าเปลี่ยนจากไห้มาฮ้องเอา <laughs> เวลาบ่พอใจหยังนะแต่ว่าก็ฮ้องแบบว่าฮ้องพ่อให้บอกว่าฉันบ่ต้องการแบบนี้แล้วนะจังซี่นะก็คือแบบว่าฮ้องแบบว่าฉันต้องการนอนหรือว่าฮ้องแบบว่าฉันต้องการหิวแค่นั้นละแต่ว่าก็บ่ได้ไห้กันคือเก่าคือจังช่วงสามเดือนนั่นแล้วเอาจริงๆเด้อการเลี้ยงลูกนะทฤษฎีต่างๆบางที่มันก็ซอยบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกหญิงเพราะว่าหยังติทฤษฎีบางทฤษฎีใส่กับลูกคนอื่นได้แต่ก็ใส่กับลูกเฮาบ่ได้ฉะนั้นครูของเฮาครูในการเลี้ยงลูกก็คือลูกนั่นล่ะลูกเฮานี่ล่ะคือครูของเฮาเป็นหยังคือจังว่าลูกคือครูของเฮาว่าติการเลี้ยงลูกมันบ่มีสูตรสำเร็จตายตัวมันขึ้นอยู่กับคุณครูของแต่ละคนซึ่งคุณครูของเฮาก็คือลูกเฮานั่นล่ะลูกเฮาเขาสิเป็นคนสอนเฮาเองว่าแต่ละท่าทางของฉันท่าทางแบบนี้ฉันคือหิวท่าทางแบบนี้ฉันคือง่วงท่าทางแบบนี้ฉันคือต้องการออกไปเล่นจังซี่นะหรือว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วฉันจังอารมณ์ดีหรือว่าอุ้มแบบนี้แล้วฉันก็จังสิสบายตัวมันเป็นหลักสูตรตลอดชีวิตเรียนรู้กันไปเนาะลูกเนาะ <laughs> โตตุ้นของแม่แต่ว่าแม่ก็เชื่อในพลังความรักพลังในการอุ้มการกอดแล้วก็การบอกฮักเด็กเขาสัมผัสได้เด้แล้วก็ลูกเขาก็สิไว้ใจเฮาเพราะว่าหยังติลูกทั้งสองคนที่เลี้ยงมาก็คือนิสัยบ่คือกันจักคนแต่ว่าใดๆคือจังว่ายึดจากน้องมิวเด้อน้องมิวเนาะขนาดฉันได้เลี้ยงแค่สามเดือนเด้นอกนั้นก็เอาถิ่มไว้นำแม่ย่าแม่นบ่แต่ว่าเวลาพวกฉันกลับบ้านมาทุกรอบน้องมิวนะเราบ่เอาแม่ย่าเลยนางสิติดฉันติดแบบว่าติดบ่คักติดอ่อนตอนเลยได้หญิงสิอยู่นำฉันตลอดว่าจำได้ว่าตอนถิ่มนางไว้สามเดือนแม่นบ่กลับมาหานางอีกที่ก็ประมาณห้าเดือนช่วงสงกรานต์หลังจากนั้นนะก็เที่ยวกลับมาเล่นมายามประมาณ สามสี่ เดือนเที่ยนางก็ติดพวกฉันตลอดติดมาเท่าซุมื้อนี่ล่ะขนาดว่าใส่เวลาอยู่นำแม่ย่ากับพ่อปู่หลายกว่าเด้แต่ว่าพวกฉันโดนๆมาเที่ยนี่โอ้ยนางบ่เอาไผเลยค่ะนอกจากแม่ <laughs> เนี่ยมาเลยให้ฉันเชื่อไงเชื่อในพลังความรักเชื่อในพลังสายใยที่แม่มีต่อลูกแต่ว่าฉันก็สังเกตเบิ่งแล้วว่าเต้าตุ้นนี่นะดินแดนน่ะนางสิส่งติดพ่อหลายกว่าแต่กี้น้องมิวน่ะขนาดพ่อยังอุ้มบ่ได้เลยเด้แต่ว่าดินแดนน่ะเวลาอยู่นำพ่อคือจังนางสบายตัวแห้งนางมีความสุขแห้งจังซี่แหมก็คือจังว่านั่นล่ะก็ตอนน้องมิวพ่อเพิ่นบ่ได้ฝ้ายได้เลี้ยงเอาคักขนาดนี้เนาะแต่ว่าดินแดนนี่โอ้ยตั้งแต่เริ่มคลอดจนออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆค่ะจนเท่าซุมื้อนี้มายามใดนี่ฉันแทบสิบ่ได้เอาลูกเลยก็มีแต่ก้อนแก้วก้อนคำเอาอันนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงมื้อนี้พวกฉันกินข้าวสวยสวยบ่แม่นหยังดอกซัวแต่ละคนสิจัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านแล้วจากนั้นก็ถิ่มเด็กชายโตตุนอันนี้ก็ทันได้หลับดีเด้แต่ก็เปิดเปไฟฟ้าให้ไกวให้นางหลับไปเองนั่นล่ะก็คือจังบอกนั่นล่ะว่าตอนนี้เริ่มง่ายแล้วเฮ็ดจังได๋ไว้ก็หลับแม่นว่านางบ่หลับพวกฉันก็สิกวยไว้แบบนี้เด้ให้นอนให้อยู่แบบนี้ล่ะบางทีบ่ได้ให้ดอกนอนค้างค้างประมาณนาทีสองนาทีก็หลับไปเองจังซี่นะมันกล่อมเจ้าของเนี่ยหลังจากนอนอยู่ในอูไฟฟ้าแล้วก็เฮ็ดให้ปู่กับย่ากับแม่ก็ได้มีเวลากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับข้าวมื้อนี้ก็คือพล่าเนื้อค่ะพล่าเนื้อแล้วก็ผัดดอกหอมหญิงเอ้ยฉันอยากสิบอกว่ามื้อนี้ฉันล้มเหลวคักเพราะว่าหยังติฉันก็ลุกมาค้างหม้อข้าวก่อนแม่ย่าแม่นบ่หลังจากค้างหม้อข้าวแล้วก็ต้องหุงข้าวพร้อมเด้แต่ว่าปัญหาคือความล้มเหลวอีหยังฮู้บ่หุงข้าวลืมกดโอ้ จังหวะที่แม่ย่าหาพาข้าวลงเนาะ ลาวกำลังสิย่างมาตักเอาข้าว ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย ข้าวบ่กดพะนะว่า พ่อปู่เลยว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กินข้าวเหนียวคาบเดียวมันบ่เป็นหยังดอกติ เพราะว่าก็มีหลายคนถามเข้ามาอีกว่าเป็นหยังพ่อปู่คือมักกินแต่ข้าวเจ้า มันบ่แม่นค่ะ พ่อปู่ลาวลำไส้บ่ดี ลาวเคยผ่านการผ่าตัดมา คุณหมอก็เลยสิบอกว่ากินอิหยังก็ได้ให้มันย่อยง่ายๆจั่งซี้นะ ยิ่งพวกแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์บุลงบุหรี่จั่งซี้ พ่อปู่ฉันแตะบ่ได้เลยเด้ แต่ว่าโดนๆก็มีหลอยกินเบียร์อยู่เด้หญิง <laughs> หญิงเว้าเรื่องผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮา ฉันสิย้ำทุกรอบเลยเด้ เวลาบอกให้ลูกค้าโอนเงินน่ะ ฉันสิบอกว่ากรุณาถ่ายวิดีโอก่อนเปิดของ เพราะว่าหยังติ ก็มีลูกค้าหลายคนเนาะ บอกว่าบางทีก็ได้ของบ่ครบจั่งซี้นะ หรือว่าได้ของเกินอิหยังจั่งซี้ก็บ่จักละ แต่ว่าก็ขอให้มีวิดีโอยืนยัน เข้าใจอยู่ค่ะ เข้าใจอยู่ว่าบางทีน่ะ เคยสั่งของจากเพจอื่นร้านอื่นบ่เคยเจอแบบนี้ ก็บอกแล้วว่าร้านนี้มันอุจุอาจะ แต่ว่าก็ขอให้มีวิดีโอจั่งซี้นะ บริษัทจั่งสิเคลมให้ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย